สวัสดีครับพ่อแม่อ้ายน้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มิตรที่แขนแฟนที่รัก บ่ได้พ้อกันโดนเติบเนาะพี่น้องเนาะ คายากการยากงานครับ มื้อนี้ได้เวลาแล้ว คิดฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่า เอาแนวกินแซ่บๆ พิเศษพิเศษสูตรบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ โหยครับ โหย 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 นี่ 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 เบิ่งหน้าตาเอาโลด เป็นจั่งใด เป็นตากินบ่ครับพี่น้องครับ ผักกับผักแกล้ม มื้อนี้สิพันข้าวปุ้นเด้ พันข้าวปุ้นเส้น นี่ผัก มีเยอะแยะคือกันละ โหระพาแน่ ผักอีตู่เนาะ ใบชะพลูนี่ละเนาะ ตามสูตรเพิ่นละเนาะ มากินมาแกล้มนำกัน น้ำจิ้มข้นๆ พี่น้องเอ้ย สูตรเท่านั้นละครับ เอา บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าครับ คำแรกแหกหมาน เอา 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 เดี๋ยวมาซิมน้ำนัวก่อนเนาะ ยังบ่ทันพันเด้อ คำแรก ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด โอ้ย กลืนน้ำลายเอื้อกเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซิมน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม สุดยอดครับพี่น้องครับ สุดเท่านั้นล่ะ อ่ะ เดี๋ยวทำการพันเนอะ ถ้ากินให้เป็นเนอะ กินตามสูตรบ้านผือเนาะ สูตรต้นตำรับเพิ่นต้องมีพันครับ พันผักอีเลิศเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่เห็นบ่ นี่ นี่ เอาตักใส่ น้ำจิ้มใส่เนาะ มักลูกโดด มักกระเทียมกับก็หามากับมาแกล้มได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย โดนๆ กินเนาะ คิดฮอดบ้านเลยล่ะ มันเป็นซิกเนเจอร์ของบ้านผือเด้ จังหวัดอุดรธานีพี่น้องเอ้ย ฮะ เข้ากันแท้ เอา คำใหญ่ๆ ฝากพี่ต้อนน้องโลด โอ้ย บ่พ้อกันโดนเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดคือเก่าล่ะครับ ได้หยังอยู่หยังกินก็สิมาฝากกัน ถ้ามีเวลาเนาะ สิมาลงให้พี่น้องเบิ่งคลิปคือเก่าหั่นล่ะเนาะพี่น้อง แต่ก่อนพ้อกันประจำเนาะ มีเวลา เดี๋ยวนี้ไปเฮ็ดงานแล้วก็งานหลายเนาะ ช่วงงานเร่งก็บ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สด หอม โหระพา เครื่องพะโล้เนาะ เปลือกไม้ ผงกะหรี่แน่ เป็นสูตรบ้านเฮาเนาะ แล้วกระเทียมดองจักหลายอย่างแหละเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงสูตรให้พี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องบ้านผือ จังหวัดอุดรนี่สิฮู้ดีเนาะครับ ว่าโยใส่หยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คิดฮอด คิดฮอดคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้พ้อกันก็คิดฮอด ต่างคนต่างเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะ เป็นจั่งใดแน่เนาะ ดำไฮ่ดำนาแล้วแล้วบ่ ได้ซ้ำบ่ นานะพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมบ่ ขึ้นดีบ่ เป็นห่วงพี่น้องคือเก่านะครับ ถึงมาอยู่ห่างพี้ก็ได้เนาะพี่น้อง โอ้ย นี่ข้นๆ ใส่รสนะ เอาลูกโดดน้อยใส่จักหน้อยเนาะ จุ่มจอมใส่อีก โหระพาพี่น้องเอ้ย หอม สมุนไพรไทยเนาะ ตัวนี้แหละตัวกลิ่นมันนะ ที่จะออกความหอมพี่น้อง ขนมเส้นนี้แล้วแต่ผู้ใดมักเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิเอามากับมาแกล้มมาพันก็ได้เนาะ มันก็แทนข้าวดีๆ นี่แหละพี่น้อง ซดเพียวๆ ก็ได้ บ่พันก็ได้ ค่อยกินกับ เอาแต่ถนัดเนาะ บ่ต้องไปเฮ็ดมาพันก็ได้ ถ้าลางคนนี่ เบิ่งเอาเลย เหลืองหอมกัน <laughs> คิดฮอดบ้านเลยละ บอกให้เด้อ ไปหากินเด้อ ถ้าบ่ได้กินอย่าฟ้าวตาย บ่ตายก็ไปหากินพี่น้องคือเก่าหั่นละ ตามสูตรอ้ายโยบอกกันละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิเห็นเสื้อเนี่ยคือว่าสีจ้ำแท้ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนชุดความใหม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เด่นชัดบ่พี่น้อง เอามาใส่กินพร้อมมื้อนะ เอามาใส่ถ่ายคลิป <laughs> อ๋อ แซ่บๆ โลด น้ำจิ้มนี่ก็มีเป็นโตชูอีกเนาะ ว่าผู้ใดมักแบบใด มักจิ้มบ่มักจิ้มเนาะ มักกับกระเทียมกับพริกได้เบิดพี่น้อง แซ่บคือเก่า กินยามใดก็แซ่บเนาะ มันเป็นซิกเนเจอร์คือว่าแหละเนาะ แล้วแต่คนมัก บางคนว่าขิวว่าหยังก็อย่า แต่อ้ายโยนี่มักเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ ผู้ใดมากินกับเบิ่งคลิปนี้ก็หาแนวมาอยู่มากินพร้อมกันพี่น้องเอ้ย พี่ เอา เสี่ยวลุยน้ำจิ้มให้พี่น้องเบิ่ง เอา จุ่มๆ ไปเลย ข้นๆ หนืดๆ น้ำจิ้มอ่ะ แซ่บพี่น้อง ไปบ้านผือไปหาโลด เฮ็ดเป็นเบิดละบ้านผือฮะ เป็นอาหารซิกเนเจอร์ เป็นอาหารประจำอำเภอบ้านผือเลยล่ะ ขึ้นชื่อ พี่น้องเอ้ย แซ่บ มา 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 คิดฮอดพี่น้อง โดนเติบเนาะ บ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอา กลับบอกเลยนางเลิศนะ บ่ค่อยงามปานใดเนาะ บ่คือบ้านเฮา เฮ็ดอยู่บ้านเฮานี่เก็บเอานำสวนสดๆ หอม ข้าวปุ้นก็เอาแต่ผู้มักบ่มัก เอาหยุมใส่โลดเนาะ ติดมือแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้มือเด้อ น้ำข้นๆ หนืดๆ นี่ หนังสามชั้นก็มันๆ พี่น้องเอ้ย เอา คำสุดท้าย สิฝากลาพี่น้องเนาะ เอามาฝากพี่น้องแล้ว คิดฮอดกันคือเก่าล่ะเนาะ พี่น้องเนาะ เอา ส่งพี่ส่งน้องเด้อพี่น้องเอ้ย คำเนี่ย บักใหญ่เลยแหละ แซ่บพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ มีเวลาเนาะ อ่ะ คือเก่าล่ะเนาะ มาถึงสุดท้ายนี้ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาเข้ามารับชมคลิปของอ้ายโยเนาะ ฝากติดตามกดให้กำลังใจ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เด้อครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนที่มาชมคลิปนี้ก็อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจ่บกินนัวเนาะ กินลาบงัวคั่วไก่สู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ